สวัสดีครับ ผมมิชชั่นนะครับ ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเจริญศรีซีนิทนะครับ รถนำเข้าแห่งประเทศไทย วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับรถรุ่นใหม่ของเราเลยครับ เป็นรุ่น Toyota Voxy นะครับผม เป็นโมเดลใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง เลยครับ รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าแค่เห็นดีไซน์ด้านหน้าเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าสะดุดตามากโฉบเฉี่ยว อย่างที่เห็นเลยครับลูกค้า ไฟเนี่ยจะเป็นไฟสองชั้น อ่า แล้วก็มีไฟตัดหมอกตรงนี้ แล้วก็คันนี้เป็นไฮบริดนะครับผม ตามสัญลักษณ์เลยฮะนี่ มีสีฟ้าอยู่ตรงสัญลักษณ์โตโยต้าเลย ดีไซน์ภายนอกจะประมาณนี้ในส่วนของ voxy จะเน้นในส่วนของดูดุดันแล้วก็ดูพรีเมียมไปในคราวเดียวกัน มาในส่วนของนี่ฮะด้านข้างล้อ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้ว ต้องบอกกันว่าสวยงามไม่ต้องไปเปลี่ยนล้อทำอะไรเลย ขับแบบนี้สบายสบาย อ่า มาในส่วนของกระจกมองข้างนี่ครับ ปกติตัวนี้ครับจะเป็นตัวมองมุมอับตรงพื้นถนนฝั่งซ้าย ปกติจะอยู่ตรงฝากระโปรงหน้า แต่อันนี้เขาดีไซน์มาใหม่เพื่อให้อยู่ตรงหูช้างรถเพื่อให้มันได้ดูสวยไม่เกะกะด้านหน้า อ่า มาในส่วนของด้านข้างรถจะเป็นประมาณนี้ครับ ประตูด้านหน้าและประตูตอนกลางนะฮะ อ่า แล้วก็มาในส่วนของด้านท้าย ตั้งแต่ไฟเลี้ยวมาเลยเนี่ยฮะ จะค่อนข้างสวยเลย ออกแบบมาให้มาดูเหมือนเหลี่ยมเพชร มันจะดูแบบวิบวับวิบวับตอนกลางคืน หรือตอนที่เปิดไฟอยู่ และอย่างที่เรียนให้ทราบ คันนี้เป็นโมเดลใหม่ การดีไซน์ต่างๆใหม่หมดนะครับ เหมือนแต่งมาแล้วเลย ทั้งที่เป็นรถเดิมๆยังไม่ทำอะไร อ่า ในส่วนของด้านหลังจะเป็นประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านในกันมาในส่วนของห้องโดยสารด้านในนะครับ คุณลูกค้า อ่า นี่ฮะ ลำดับแรกเลย ดีไซน์คอนโซลหน้าที่ค่อนข้างจะดูแบบล้ำสมัย เหมือน เหมือนยานอวกาศเลย นี่ฮะ จอก็เป็นจอที่ขนาดใหญ่ เป็นแบบ built-in ติดกับตัวรถนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ครับ ก็ดีไซน์มาสวยงาม มีช่องลำโพงด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ลูกค้าจะเห็นหรือเปล่า จะมีสะท้อนกระจกเป็นมาตรวัดของหน้าจอรถความเร็วเท่าไหร่อะไรแบบนี้ครับผม จะจะแสดงตรงที่กระจกดูเลย แล้วก็มาในส่วนของที่เก็บของคันนี้ Toyota Voxy ดีไซน์ใหม่เลยฮะ นี่เลยทำแอบ สวยขึ้นครับ อ่า ดูเป็นระเบียบขึ้น แล้วก็ที่เก็บของตรงนี้นี่ฮะ วางของได้ไม่ต้องกลัวหล่นแล้ว ช่องแอร์ก็อยู่ด้านข้างรถตรงนี้เลย ช่องเก็บของก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ มาตรวัดปิดเปิดแอร์ตรงนี้เลยฮะ แอร์หน้าแอร์หลังเป็นปรับได้หมดเลยนี่ครับนี่ อุณหภูมิซ้ายขวาแยกได้ เบาะปรับอุณหภูมิได้เนี่ยครับผมไล่ฝ้าด้านด้านหน้าด้านหน้าด้านหลังอ่าแล้วก็ตรงนี้ครับผมก็จะมีในส่วนของเบรกโฮโหมดของการขับขี่ Drive Mode ถ้ากดก็มันก็จะเปลี่ยนสถานะตรงนี้ฮะ มีสีฟ้าสีแดง สีเขียวอ่าแล้วก็ อี วี Mode ถ้าแบตเตอรี่ไฮบริดเรามีมากพอ ตรงนี้ก็จะสามารถใช้แบตเตอรี่ไฟฟ้าได้นะครับ มาในส่วนของหน้าจอครับ อย่างที่ลูกค้าเห็น สามารถต่อ Apple CarPlay ได้เลยนะครับผมในส่วนของจอที่มากับรถเลย จะตรงนี้นะครับที่เราต่อไว้อยู่แล้ว นี่ฮะ หลายคนงงว่าเอ๊ะสายมันออกมาจากนี้ได้ไง ต้องบอกว่าเขาดีไซน์มาเก๋มากครับ นี่ฮะ พื้นผิวตอนแรกนี่จะเป็นที่วางโทรศัพท์ อ่า สายลอดออกมา แต่จริงๆแล้วนี่ฮะ ดึงมาได้ครับ อ่า นี่เลยครับ เป็นที่เก็บสาย มีช่อง ยู เอส บี แล้วก็เป็นช่อง Type C อยู่ข้างๆกัน เป็นแบบใหม่ดีไซน์ออกมาได้ลงตัวมากครับผม อ่า พอเราเสร็จแล้วเราก็วางเก็บไว้เหมือนเดิมได้เลยครับผม อ่า นี่ครับ วางชึบ อ่า นี่ฮะ จะเป็นประมาณนี้ ใครที่ใช้ Apple CarPlay ประจำก็จะรู้แล้วฮะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ใช้งานง่ายครับ อ่า เพิ่มเสียงลดเสียงก็อยู่ตรงนี้เลย ส่วนใหญ่จะควบคุมจากตรงนี้หมด พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่ล่าสุดของ Toyota เป็นแบบฉบับของเขาเลย หน้าจอก็จะเป็นอนาล็อกผสมกับดิจิตอลนะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้จะมีที่ตั้งไฟ auto ครับผม เป็นไฟสูง auto เป็นไฟทุกอย่างเลย แล้วก็ปุ่ม เอ ซี ร้อยโวลต์ เพื่อเปิดให้ไฟวิ่งไปตามปลั๊กตำแหน่งต่างๆนะครับผม แล้วก็ในส่วนของสวิตช์นี่ฮะ power door off เผื่อเวลาแบบประตูเริ่มเปิดปิดช้าหรือแบตเริ่มอ่อนเนี่ยก็สามารถตั้งให้เป็น manual ได้ นี่ครับ Cruise Control อะไรมีครบหมดนี่ฮะ กดปุ๊บก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาที่ที่ตรงนี้เลย นี่ฮะ อ่า อันนี้คือแบบไม่ให้ออกนอกเลน แล้วก็นี่ฮะระยะรักษาระยะห่างพวกนี้ นี่ฮะ จะเป็นประมาณนี้ครับผม ในส่วนของ คอนโซลด้านหน้านะครับ แล้วก็ อ่าผมลืมพูดอีกส่วนหนึ่ง นี่ครับ สไตล์โตโยต้าตัวนี้ครับเป็น Inner Mirror แอบ ยี่ห้อเดียวเลยที่ให้มานะครับผมไม่ต้องห่วงว่า จะมองอะไรไม่เห็นนี่ฮะ มองเห็นแน่นอนครับ ที่เปิดปิดประตูซ้ายขวานี่ครับผม อยู่ตรงด้านบนสไตล์ของโตโยต้าจะเป็นแนวนี้เลยฮะเปิดปิดประตูอยู่นี้เปิดปิดฝาท้ายตรงนี้ ไฟก็กดได้เลยครับผมตรงนี้ อ่า อันนี้มาในส่วนของด้านหน้าจะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยว ผมจะพาลูกค้าไปดูในส่วนของห้องโดยสารตอนหลัง นะครับว่าเป็นยังไง อ่าเดี๋ยวเชิญ ตามมาได้เลยครับผม มาในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะครับลูกค้า อันนี้ก็ตามสไตล์โตโยต้าเลยที่ล็อก เด็กนี่ฮะกดตรงนี้ เผื่อเด็กน้อยที่บ้านซน แอบเปิดประตูอันนี้คือ ป้องกันในเรื่องของความปลอดภัยได้เลยว่าบุตรหลานท่านจะไม่ไม่สามารถเปิดประตูได้ระหว่างที่เราขับรถออกแน่นอนครับผมอ่าเดี๋ยวผมเชิญด้านในเลยครับเดี๋ยวผมพามาดู อ่า ตรงที่ผมปิดเปิดปิดประตูจะอยู่ตรงนี้นะฮะโยกก็เป็นประตูไฟฟ้านะครับผมอ่าแล้วก็ ตรงนี้เลยครับม่านบังแดด นี่ครับ เขาดีไซน์มาแอบอยู่ข้างตัวรถเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะดูเกะกะหรืออะไรนี่ฮะ ถ้าบ้านไหนแบบกลัวในเรื่องของแสงเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้ช่วยกรองแสงได้พอสมควรอ่าแล้วก็เวลาเอาเอาลงก็ง่ายๆครับดึงออกจากนี่ฮะจะมีตัวล็อกของเขาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆปล่อยลงนะครับอย่าแบบปล่อยลงมาเดี๋ยวมันหัก อ่าอันนี้ส่วนของม่านบังแดดจะประมาณนี้แล้วก็ มาในส่วนของเบาะนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลูกค้าดูในเรื่องของดีไซน์และวัสดุอันนี้ต้องบอกว่าออกแบบมาได้ดีมากๆถ้าลูกค้าได้เห็นของจริงต้องบอกเลยว่าชอบแน่นอนเพราะว่า อันนี้เป็นเบาะหนังนะครับ และตรงกลางตรงนี้ฮะปกติเนี่ยหลายๆยี่ห้อเนี่ยรถ segment segment นี้จะทำเป็นเบาะผ้า แต่อันเนี้ยไม่ใช่วัสดุที่เป็นผ้านะครับแต่ก็ไม่ใช่หนังที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องบอกก่อนว่าตอบโจทย์แน่นอนว่าทำความสะอาดง่ายน้ำไม่เข้าแน่นอนนะครับในส่วนของฟังก์ชันการทำงานของเบาะนะครับ ขอขยับมาเบาะนี้ ตัวนี้เลยครับผมที่รองน่อง นี่ครับกดปุ๊บเนี่ยเด้งขึ้นมาเลยรองรับกับสรีระของขาของเรานะครับแล้วก็ ในส่วนของเบาะอันนี้ครับ ต้องบอกก่อนว่า มี ไอโซฟิก รองรับสำหรับครอบครัวไหนที่กำลังมีสมาชิกใหม่ตัวน้อยเพิ่มเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ไอโซฟิก คันนี้ทำแอบไว้ตรงนี้เลยครับผม ให้ดูแบบมีระเบียบ ซื้อมาก็เสียบเข้าไปได้เลยนี่ฮะในส่วนของเบาะก็จะเป็นประมาณนี้ ความอเนกประสงค์ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เนี่ยออกแบบมา ได้ดีมากคืออัปเกรดขึ้นมาจากเวอร์ชั่นเก่าเลยก็คือตรงนี้ครับ นี่คล้ายๆ Alphard เลยนะครับดึงขึ้นมาตรงนี้แต่เก๋กว่าตรงที่ว่า นี่เลยครับ นอกจากจะวางแก้วน้ำแล้ววางอาหารแล้วมีช่องเสียบ Type C ตรงนี้เลย นี่ฮะแล้วก็วางโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลย ตรงนี้คือเหมือนแก้ปัญหามา ได้เยี่ยมมาก Toyota Voxy คันนี้นะครับ อ่าเวลาเก็บก็กดลงนี้ฮะ และที่สำคัญครับ มีนี่ฮะ ช่องเสียบปลั๊กตรงนี้เลยครับผมด้านหลัง คือถ้า ช่อง ยู เอส บี ยังไม่หนำใจเรามีปลั๊กเสียบเพิ่มให้ รถพวกนี้เนี่ยเน้นให้เดินได้รอบรถนะครับคอนโซลที่เขาตั้งไว้ตรงกลางต่ำๆเนี่ยเขามีจุดประสงค์ไว้อย่างนี้แหละครับเดิน ได้ตั้งแต่ข้างหน้ายันข้างหลังเลยนะครับ ทีนี้มาในส่วนของเอ่อที่นั่งตอนหลังนะครับเดี๋ยวผมจะพาลูกค้าไปดูนะครับนี่ครับ คันนี้ต้องบอกว่าห้องโดยสารจะค่อนข้างกว้าง ถ้าเทียบกับ ในรุ่นเดียวกันของแบรนด์อื่นนะครับ Voxy เนี่ยต้องบอกว่าตอบโจทย์มาก อันนี้เบาะผมก็เลื่อนมาเยอะนะฮะยังเหลือพื้นที่ให้ให้นั่งอยู่อันนี้เบาะผมยังไม่ได้ปรับนะครับมันเลยจะดูหลังตรงนิดนึงแล้วก็ ต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้เนี่ยแอร์มีทุกตำแหน่ง นี่ครับ มีทุกที่เลย และลูกค้าเห็นอะไรไหมฮะ ความแปลกใหม่ลำโพง ไม่ได้อยู่ที่พื้นแล้วนะครับอยู่บนหลังคา ปุ่มกดต่างๆ ของตรงกลางนี่จะอยู่ข้างหน้าออกแบบได้ค่อนข้างสวย ไม่ได้ปูดออกมาจนน่าเกลียด ทำแบบดีไซน์หลบหมดเลยแอร์ทุกตำแหน่งมีหมดนะฮะ เบาะหลังจะเป็นลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวมาต่อในส่วนของด้านหลังเดี๋ยวผมพาลูกค้าไปดูว่าด้านหลังเป็นยังไงบ้างนะครับ มาในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมมาเริ่มจากข้างนอกก่อนเลยนะฮะ ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาคือ ที่เปิดปิดประตูอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับเวลาเปิดก็ กดได้เลยนี่ฮะ ถ้าเราต้องการจะหยุดเนี่ยเราก็หยุดได้เลยครับเราสามารถเลือกระดับความสูงที่เราต้องการได้เนี่ยเราจะให้เปิดต่อก็กดปุ่มเปิดต่อก็ดันขึ้นหรือเราต้องการจะให้ถอยหลัง ก็กดถอยหลังลงมาได้เลย เนี่ยฮะ ค่อนข้างดีมาก ไม่จำเป็นต้องเปิดจนสุดครับผมนี่ครับแล้วก็ภายใน ใครที่มีรองเท้าหรือสายแบบ ช้อปปิ้งหรือมีสัมภาระเยอะๆเนี่ย ตรงนี้เป็นที่วางของส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งนี่เลย ใหญ่มากนี่ครับ ช่องเบอร์เริ่มเลยแล้วก็ด้านหลัง ตรงนี้เลยครับฝั่งนี้นี่เลยมีปลั๊กไฟครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้เลยครับผมเนื่องจากว่ารถรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่ได้มียางอะไหล่สำรองแล้วนะครับอันนี้จะมีตัว เติมลมหรือตัว สตีมฉุกเฉินนะครับ ใช้ง่ายๆครับเติมลมเข้าไปปกติผสมกับน้ำยา อ่า ทีนี้ มาในส่วนของเนื่องจากว่ารถ segment เนี้ยเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์เบาะเนี่ยค่อนข้างจะต้อง พับเก็บง่าย นะครับรุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่า พับเก็บเบาะง่ายที่สุดนะครับผม ไม่ต้องดึงไม่ต้องทำอะไรตรงไหนเลยฮะนี่คันโยกตัวเดียว กดปึ๊บอ่า และตรงนี้ครับลูกค้านี่ผมให้ลูกค้าดูตรงนี้ อ่าตรงนี้ฮะ ลูกค้า ดันเข้าไปเลยครับ อ่าเท่านี้เลยนี่คือการล็อกล็อกเบาะของของตัว voxy รุ่นนี้เลยนะครับ เวลาเราจะเอาเบาะลงก็ ดึงคันโยกตัวนี้ออกมาปึ้ง แล้วก็ ดันลงได้เลยเหมือนเดิม อ่านี่ครับ เพียงเท่านี้ในส่วนของการพับเบาะด้านหลังนะครับวางสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะอย่างที่ผมบอกมิติตัวรถคันนี้เนี่ยใน segment เดียวกันเทียบกับยี่ห้ออื่นเนี่ยคันนี้ค่อนข้างจะกว้างนะครับไฟหลังยาว สวยงามครับผมทีนี้ ในส่วนของ ภาพรวมของรถเนี่ยลูกค้าลองดูได้เลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะสวยสะดุดตา และเป็นแบบ ได้ในส่วนของโมเดลใหม่รุ่นใหม่ปีใหม่ เป็นระบบไฮบริด ประหยัดน้ำมันตอบโจทย์ครอบครัวสมัยใหม่แน่นอนครับลูกค้าท่านใดสนใจรถ ครอบครัวอเนกประสงค์ ที่ขนาด ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป ไม่ได้เล็กจนเกินไปต้องบอกกันว่า voxy ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นี่ ตอบโจทย์แน่นอนครับทั้งความสวยความเป็นสปอร์ตพรีเมียมทั้งความกว้างขวางภายในรถห้องโดยสารคันนี้ตอบโจทย์ครอบครัวสมัยใหม่แน่นอนครับ สุดท้ายนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจ เรียนเชิญมาชมรถตัวจริงได้เลยครับสวยงามหรือ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมส่วนไหนเนี่ยทักมาก็ได้หรือจะมาที่โชว์รูมก็ได้ครับเดี๋ยวผมเป็นคนประสานงานตอบคำถามลูกค้าทุกท่าน ได้แน่นอนครับ ฝากคันนี้ให้ลูกค้าพิจารณารับรองว่าไม่ผิดหวังครับผม สวัสดีครับ